สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ มติกตร.ตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ ผบ.ตร.คนที่ 14 รังสิมันต์ โรม มองไม่พลิกโผ จี้นายกตอบกระทู้ในสภาปมใช้หลักเกณฑ์อะไร ปัญหาวงการตำรวจร้อน หากไม่ตอบต้องแบกรับความผิดหวังของประชาชน ลั่นภารกิจเยือนกัมพูชา รมว.พลังงานปฏิบัติหน้าที่แทนได้ นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ประชุมกตร.มีมติ 9-1 แต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุวิมล เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบ.ตร. ว่าชื่อของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นชื่อที่ล่องลอยมานานแล้ว เรื่องนี้ไม่แปลกใจและเป็นที่คาดหมายของคนในสังคม แต่แน่นอนจะเป็นคำถามไปสู่นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐา ทวีสิน เพราะไม่ว่าใครจะเป็นผบ.ตร.นายกรัฐมนตรีก็ต้องตอบคำถามในการตัดสินใจว่ากระบวนการแบบไหนที่ใช้ในการเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสมที่จะเป็นผบ.ตร.ถ้าไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนายกรัฐมนตรีต้องแบกรับความผิดหวังของพี่น้องประชาชนของพี่น้องตำรวจต่อไป ดังนั้นเกณฑ์ที่ดีจึงไม่ใช่แค่เลือกใคร แต่เพราะเหตุใดถึงต้องเลือกคนนั้น ซึ่งตนคิดว่าสิ่งนี้ตนไม่เห็นผ่านผบ.ตร.คนนี้เลย ทั้งนี้ชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์หรือผบ.ตร.ถือว่าไม่ผิดคาดทุกคนก็คิดอยู่แล้วว่าต้องประมาณนี้ แต่คำถามสำคัญคือการเลือกเลือกจากอะไร นายกรัฐมนตรีต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ ตามกฎหมายไม่ได้เรียงตามอาวุโสอยู่แล้ว และการเลือกก็ใช้อำนาจนายกเป็นคนเลือกและโยนชื่อเข้าไปที่กตร.ซึ่งไม่ว่าอย่างไรนายกก็จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ เพราะนายกรัฐมนตรีเป็นคนเลือกก่อน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดไม่มีการเสนอชื่อมากกว่าหนึ่งคนและไม่มีการแข่งขันกัน คำถามคือเมื่อเลือกไปแล้วไม่ว่าชื่อไหนก็แล้วแต่ผมก็เชื่อว่ามีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ปัญหาคือการเสนอชื่อใครก็แล้วแต่นายกคิดจากอะไร นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญนายกรัฐมนตรีจะต้องมีหลักเกณฑ์ไหมในการที่จะเลือกบุคคลต่างๆ ไม่เช่นนั้นจะมีข้อที่จะทำลายความเชื่อมั่นของตำรวจ เรื่องของอาวุโสแม้ในกฎหมายจะไม่ได้เขียนไว้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นที่คาดหวังของตำรวจจำนวนไม่น้อย หรือตำรวจที่มีความเชื่อว่าควรจะเลือกจากหลักอาวุโส แต่ปัญหาคือเมื่อกฎหมายไม่ได้กำหนดแล้วนายกไม่ได้เอาหลักนั้น ก็ควรมีคำตอบกับทุกฝ่ายว่าอะไรคือหลักเกณฑ์เพื่อให้มั่นใจ ว่าจะไม่มีตั๋วช้าง จะไม่มีเรื่องของเส้นสายเกิดขึ้นในวงการตำรวจนายรังสิมันต์โรมกล่าว ส่วนเรื่องนี้จะเป็นตั๋วช้างหรือไม่ตนคงต้องได้ถามนายกรัฐมนตรีว่าสุดท้ายการเลือกผบ.ตร.เลือกอย่างไรเป็นตั๋วหรือไม่เป็นตั๋ว ส่วนที่นายกรัฐมนตรีเลือกวิธีการงดออกเสียงในการลงมติเพื่อแต่งตั้งผบ.ตร.นั้นตนพูดยากว่าเป็นเรื่องปกติหรือไม่ เพราะตนเข้าใจว่านี่คือการเลือกผบ.ตร.คนแรกตามพรบ.ฉบับปัจจุบัน ถ้านายกงดออกเสียงก็คงเป็นสิทธิ์แต่อาจจะมีคำอธิบายว่านายกได้เลือกไปแล้ว หมายถึงจิ้มเลือกว่าจะเอาชื่อใครมาโยนไปที่กตร.ซึ่งการงดออกเสียงไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดหรือผิดอะไร แต่อย่ามาบอกปฏิเสธว่าตนเองไม่เกี่ยว เป็นการตัดสินใจของกตร.ไม่ได้ ฉะนั้นถึงที่สุดการเลือกที่จะให้ใครเป็นผู้ที่ถูกพิจารณาโดยกตร.เป็นอำนาจนายกรัฐมนตรี ส่วนจะมีเรื่องการตัดเตะขาเพื่อชิงอำนาจตำแหน่งตามกระแสข่าวหรือไม่นั้น นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าส่วนตัวคิดว่าบรรยากาศการเลือกผบ.ตร.รอบนี้ค่อนข้างตึงเครียดไม่ว่าจะกรณีคดีกำนันนก ซึ่งตนเชื่อว่าแรกเริ่มคงไม่เกี่ยวอะไรกับผบ.ตร.แต่พอมีการต้องเลือกผบ.ตร.ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะสาวไปถึงตำรวจที่เกี่ยวข้องในระดับสูงและในส่วนของคดีการพนันออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับตำรวจที่อาจจะสาวไปถึงตำรวจระดับสูงก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้ๆกับการเลือกผบ.ตร.ดังนั้นจึงทำให้เป็นที่รู้สึกได้อยู่แล้วว่าการเลือกผบ.ตร.ครั้งนี้ค่อนข้างรุนแรงและมีวิธีการที่ไม่ใช่แค่พิจารณาจากโปรไฟล์แล้วแต่อาจจะรวมไปถึงการใช้วิธีการที่เรียกว่าตัดเตะขากันก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามตัดเตะขาสำเร็จหรือไม่สำเร็จให้สังคมลองพิจารณาแต่ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ผิดโผอะไรเป็นเรื่องที่รับรู้ทราบอยู่แล้วนายรังสิมันต์ยังยืนยันว่าในวันพรุ่งนี้ 28 กันยายน 2566 ตนจะตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาเรื่องปัญหาในองค์กรตำรวจและการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.ซึ่งตนหวังว่านายกรัฐมนตรีจะมาตอบตนได้ข่าวว่านายกรัฐมนตรีต้องเดินทางแต่องค์กรตำรวจซึ่งมีผู้ใต้บังคับบัญชานายกรัฐมนตรี 200,000 กว่าคนมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยรักษาความมั่นคงและในขณะที่ตำรวจร้อนเป็นไฟ คดีกำนันนกตำรวจตาย2คน และคดีเว็บพนันที่มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งค่อนข้างชัดเจนว่าวันนี้รูปธรรมขององค์กรตำรวจมีความเกี่ยวข้องที่เชื่อมโยงกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายรวมไปถึงมีความขัดแย้งในการแย่งชิงผบ.ตร.ดังนั้นตนคิดว่าถ้ามองจากสาระสำคัญในเรื่องของความขัดแย้งความเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายของตำรวจเรื่องตำรวจเป็นเรื่องใหญ่ที่นายกรัฐมนตรีเพิกเฉยไม่ได้เด็ดขาดและให้ความสำคัญกับเรื่องนี้การตอบคำถามโดยเป็นแผนเป็นรูปธรรมมีรูปแบบวิธีการที่จะแก้ปัญหาตำรวจอย่างรวดเร็วมีความจำเป็นอย่างมากที่ผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างนายเศรษฐาทวีสินจะต้องดำเนินการและตอบคำถามต่อสภาไม่ว่าการตอบคำถามตนแต่เป็นการตอบคำถามสังคมตอบคำถามประชาชนดังนั้นตนจึงคิดว่าเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีจะให้คนอื่นทำแทนไม่ได้เป็นเรื่องที่อยู่ใต้นายกโดยตรงในขณะที่เรื่องบางเรื่องเข้าใจว่าเป็นเรื่องจำเป็นเช่นกันแต่มีคนสามารถทำแทนได้ตนจึงอยากให้นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญเรื่องตำรวจโดยการมาตอบคำถามที่สภาในวันพรุ่งนี้ 28 กันยายน 2566 กระทู้ถามสดด้วยวาจาในเรื่องนี้แม้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาตอบคำถามในสภาแต่ผมมองว่าการเดินทางของนายกรัฐมนตรีที่ต้องเดินทางไปกัมพูชานั้นผมเห็นว่ารัฐมนตรีพลังงานก็สามารถเดินทางไปแทนได้เพราะการเดินทางไปประเทศกัมพูชานั้นเกี่ยวข้องกับพลังงานผู้ที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องที่ผมเชื่อว่าน่าจะทำแทนได้แต่คำถามคือตำรวจจะให้ใครทำแทนนี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีอย่างนายเศรษฐาทวีสินที่เป็นมือใหม่ที่ตัวเองชอบพูดเสมอต้องเข้าใจว่าไม่มีคนอื่นแทนได้ในเรื่องงานตำรวจรังสิมันต์กล่าวทั้งนี้เมื่อมีการแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นผบ.ตร.จึงต้องยิ่งตั้งคำถามตั้งกระทู้ต่อคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีว่าสุดท้ายการเลือกผบ.ตร.เลือกจากอะไรนายกรัฐมนตรีเตรียมคำถามมาจากบ้านเลยก็ได้ว่ามีหลักเกณฑ์วิธีคิดอย่างไรขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ